เอามาอีกแล้วพี่น้องคะรถเก่าเราไม่ขายเราขายป้ายแดงแกะกล่องเท่านั้น
ครับผม
แล้วบอกว่าตัวเองเป็นรถมือสองแต่ดูสิ เอา
เทียบป้ายแดงเอ้า
แมนแล้วพี่น้องคะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะ
จ้ะ
ทุกอย่างคือแบบ อะไรเขาเรียกอะไรดีอะ คือแบบใหม่มากๆยังไม่ผ่านการใช้งานมาเลย
ใหม่มากๆแอร์เย็นเพลงพ่อบอนิ่ม
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับบัวระบายบริเบอร์38จ้า
สวัสดีค่ะวันนี้พบกันน้องเอิญเอิญรถซิ่งจ้า
เอารถย้ำให้ FC เงิน
MITSUBISHI ATTRAGE นะคะ 1.2 GLX ปี 21 จ้า
ปี21นะคะปีนี้ปี22 21 22 รถแค่2ปี
ครับผม อ่ะ
บอกเลยป้ายแดงจริงๆแกะกล่องมาเลย
ถูกต้อง
คันนี้ขายยังไง
ไม่โคตรน้อย คันนี้นะคะปกติราคาขายอยู่ที่ 370,000 เนาะวันนี้ลดพิเศษไปเลย 10,000 บาท
เหลือขายแค่
360,000 เท่านั้นพอ
ที่สำคัญนะใครจะซื้อสดก็ราคาที่น้องเอิญบอกเลยส่วนใครจะผ่อนจัดไปเลยโปร
จ้ะ ช่วยผ่อนไปเลย 6 เดือน
6 เดือนแรกผ่อนแค่
2,999 บาท
หลังจากนั้นปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยผ่อนราคาเต็มที่
5,800 บาทเท่านั้นพอ
5,800 บาทโอ้โหโคตรถึงราคานี้ออกรถ
เบาๆ ฟรีดาวจ้า
ครับผมอ่ะดูรถกันเลย
รอบคันสวยๆแบบนี้นะคะเลขไมล์ 30,000 พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะหน้าจอเชื่อมบลูทูธได้แล้วก็เกียร์ออโต้นะจ๊ะเป็นไฟฟ้าหมดเลยทั้งระบบ โคตรสวยอ่ะ ข้างในนะคะมีช่องใส่แก้วน้ำให้เนาะฟังก์ชันครบครันเหลือเหลือ
ครับผม เก๋ง4 ประตูสวยๆคันนี้เติมเบนซิน 9195 E20 เติมได้หมดเลยนะ
จ้ะ
เอาผู้ใดสนใจอยากได้งามๆแบบนี้เดี๋ยวให้น้องเอิญฝากช่องทางติดต่อหน่อยจ้า
ลิงก์ไลน์เบอร์โทรนะคะมีให้ปักหมุดอยู่ด้านบนด้านล่างนะคะเลือกกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทางเลือกโทรมาได้เลย <laughs> เป็นอะไร
ลิ้นมันพันกันรถมันถึงแห้งพี่น้อง ยังสี่เลยเอาอย่าวางสัญญาสี่ค่ะผู้ใดมักอยากได้ส่งนี้นะคะปี21พี่น้องค่ะไม่ 30,000 โลสนใจทักมาโหลดเด้อ
<laughs> จ้ะ ครับผม จ้าแก้ว
จวด